ประมาณ
ย่ำไปก็ไปอยู่
อู้ได้เสย
เอ๊ะ
วันนี้ออกเดินทาง ไปกับผู้ไทยดำ Adventure เส้นทางธรรมชาติสวยงามลัดเลาะถนนภูเขามากมาย
แล่นยังไวเลย
เที่ยวเมืองเก่าหลวงพระบาง คำมวลดินแดนแห่งเทพนิยาย น้ำตกลาวใต้ช่างสวยงามประตูชัยยิ่งใหญ่เวียงจันทน์ธาตุหลวงเด่นสง่า
ต้องหันหัวจังสันเนาะสู้กับน้ำ
สาวลาวสวยสดใส เที่ยวลาวไปกับผู้ไทยดำ ความสุขอยู่ที่ใจเดินทางไปด้วยกัน เสียงหัวเราะกัน
มีตลาดซ้ายมือเส้นทางการเดินทางของผมครับน้องปรารถนานะครับมื้อนี้เฮาเดินทางเข้ามาฮอดแล้วนะครับเป้าหมายของเฮาอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือบ้านนากระสังครับ เพื่อที่จะมา ต่อเรือนะครับต่อเรือแล้วก็มุ่งหน้าสู่ สี่พันดอนนะฮะ ดอนเดชดอนคอนอันนี้บ้านนากระสัง เป็นบ้านก้อนที่จะ ข้ามนะครับ ก้อนที่จะข้ามไปหนังเรือข้ามไป ดอนคอนก็ดอนเดช จุดนี้ตะกี้มันเป็นจุดจอดรถเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเรือก่อนครับว่าจะมีเรือบ่แต่น้ำโอ้โหโคตรไหลแห้งเลยอะ น้ำคือแห้งแท้ล่ะ เฮาสิบ่เสียวบ่ ป๊าดน้ำแห้งแท้ น้องปราด <coughs> น้ำคือแห้งแท้มองนี่ ป๊าดมันจะไปยังไงบ่เด้ มีเรือไปอยู่ดิ โอ้เขามีเรือไปอยู่ โอ้เขาไปยังไง ป๊าดน้ำแห้งฮะ
เออ
<coughs> น้ำทำไมแห้งจังเลย
วันนี้
จุดลงเรือ เข้าไปเบิ่งน้ำพีก่อน จุดลงเรือ ตะกี้มันจะมีเรือที่ใช้มอเตอร์ไซค์ ซ้ายมือซื้อปีเรือ ว่าจังสันเฮา มันสิมีแพมันจะมีแพจังซี่นะ แพที่เอามอเตอร์ไซค์ข้ามไปอ่ะนี่ จังซี่เฮาจึงบ่ต้องเสา แพจังซี่เรือจังซี่
ตอน
มีต้องใช้เรือจังซี่ ถึงจะไปได้เด้
เรือไปลังเรือก็เสียวเรือหางยาว
จะไปขึ้น ยังไงล่ะบัด จุดตรงนี้เป็นจุดซื้อเรือเอ้ยบ่แม่น <laughs> ซื้อปี <laughs> โอ้ยเฮา ปั่นป่วนละจุดตรงนี้คือใครจะข้ามไปดอนคอนดอนเดชต้องมาซื้อปีอยู่นี้ เห็นอยู่มีรับเงินหลายสกุลเลย นะเพราะว่ามีหลายศาสตร์เข้ามานี่มีทางอเมริกาไทย ลาวจีนญี่ปุ่นเกาหลีทั่วโลกเลยเข้าไปข้างในนี้ มีนักท่องเที่ยวหลายมากเลย เอาเดี๋ยวใดเฮาท่าเรือนี่จะเป็นลักษณะที่เฮาเบิ่งเมื่อกี้นี่แหละ
ไปเดี๋ยวมึงนะ
ฮะ ก็ไหวแล้วเรือหางยาวเลี้ยนเป็นร้อยพุ่นเลยเนาะ
มึงน้ำอะไรเนาะไปแห้ง
นะ น้ำไหล
แล้วเหือนะเหาะเลยสนุก
<laughs> นั่นแหละ
อ่ะจะทาขึ้นเหือน้ำเสี่ยว
เอา ตื่นเต้นเฮาได้การตื่นเต้นของเฮาเกิดขึ้นอีกเทื่อนึงแล้ว ติดตามเส้นทางการเดินทางหรือว่าเฮาจะนั่งเรือสัน
ตาเสียวเลยล่ะเจ้าได้ ครึ่งรถได้
โอ้ ไอ้หวายตกรถตกเรือพุ่นล่ะ
เจ็บขาเลย
เอาทาจังน้อยฮะ ทาจังน้อยเดี๋ยวมีเรือมาครับ เอามาซื้อปีนี้เด้อ ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับ กะนี่ฮะใส่เรือยังสันเรือแพร่ขนานยนต์ที่บรรทุกเฉพาะมอเตอร์ไซค์เท่านั้น เนาะน้ำแห้งบ่แห้งนะ
อืม แห้งแล้วมันเฉียว
ความเสียวเริ่มขึ้นอีกแล้ว เฟอร์ชิฮอดนะอันนี้ใช้เวลาประมาณ15นาทีการเดินทางไปฟังผล15นาทีเพราะว่าอย่างเพราะว่ากระแสน้ำมันเชี่ยวเห็นบ่เรือกระดันสู้กับน้ำ
อืม
เรือดันสู้กับน้ำแล้วก็สิมาล็อกไว้นี่เฮาก็จะลงนี่ เจ้าต้องลงไปก่อนเฮาจะขี่ลงไป เฮาจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปเอง เอาเรือเข้ามาเทียบท้าแล้ว พุทธทางคุณแห้งเลยแห้งไว เขาจะทิ่มหัวไปยังเทิงแล้วเขาก็ซักลงมาข้างใต้แล่นอย่างไวเลย
อืม
แต่ว่าเวลาไปนี่น่าจะไวอยู่
เนาะ ประมาณนั้นแหละ
ย่ำไปเขาไปอยู่ เอาเรือมาแล้วลงเจ้าลงก่อนเอาเจ้าลงแล้วเจ้าย่างขึ้นเรือเลย เดี๋ยวอ้ายจะอันนี้ พายกระเป๋าให้อ้ายเนี่ย เอาละคันนี้แหละคันนี้แหละเดี๋ยวเขาเอาลงเอารถลง เดี๋ยวให้เขาขี่ขึ้นก่อน โอ้มีเสาเดียว แล้วเขาก็จะเอาอันนั้น พาดใส่เรือ พาดใส่เรือ พาดใส่เรือเสร็จแล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับขึ้น โชคดีแน่มันมีหลังคาบอกอังสันน่ะเจ้า ฮ้อนโลด เขาได้ใส่กันน็อกตลอดเวลาเลยอ๋อนี่เขาจะพาดทั้งสี แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ขับขึ้น เอา มอเตอร์ไซค์ก็ขับขึ้นจังสี ไป
ไปเพิ่นกำลังลงมาเลย สิลงบันไดหรือบ่นะเดี๋ยวมาเบิ่งกัน คือแบบมันชันแน่ แล้วก็ใกล้กับน้ำพร้อม ลงมาเลย
อู้
อู้ได้เสย
เย
เย้้ได้แล้ว
ต่อไปก็เดินทางเข้าสู่ ดอนเดชโอ้ยับ <laughs> ยับไหน
ตัวในมัดว่ะ
โอ้ โอเคอ๋อ
อ๋อต้องเห็นแบบนี้
นี่ขั้นเดียวว่ะ
นี่คันเดียวเนาะ
พอแล้วเราก็ออกเดินทางเลยบัดนี้ ไปออกเดินทาง
ป้าไฟหาย
เลยนะฮะ
ได้เลยยังของมัน
เดี๋ยวจังใด ตอนไปน่าจะไหวอยู่นะเพราะว่านี่ฮะจะ หัวเรือนี่ฮะจะดันน้ำขึ้นไปแล้วก็ เอียงไหลไปทางพุ้นน่าจะไหวอยู่ เพราะบางทีตอนมาได้สู้กับกระแสน้ำมาตลอด ตอนนี้กระแสน้ำแบบย่างไหลเลยนะครับน้ำโขงนะฮะ ออกแล้ว
โอ้ ยังมันเป็นยังไง เก็บก่อน แต่ว่า อันยองชักเจียงยองเลย
เรือกำลังออก
เอา
เส้นทางการเดินทางนะครับ เข้าไปที่ดอนค้อนดอนเดชนะฮะกำลังจะใกล้จะฮอดแล้วล่ะอีกบ่ไกลนะครับ ช่วงนี้กระแสน้ำแห้งมากเลยนะครับกระแสน้ำแห้งและกันน้ำนี้กลายเป็นสีแดงไปแล้ว แต่ว่าเรื่องหางยาวลำนี้นะฮะ แล่นยังไวเลย แล่นยังไวเพราะอย่างเพราะว่า มีแรงน้ำส่ง มีแรงน้ำส่งนะ บ่ได้ดันก็แรงน้ำก็เลยเฮ็ดให้มายังไวเลย แต่เฮาก็ไปเรื่อยๆครับโดยเรือบรรทุกมอเตอร์ไซค์ ลำนี้ แล่นเข้าออกอยู่นี้แล่นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมานะฮะ มหานที 4,000 ดอน อันนี้ก็ดอนนึงฮะดอนนึงมีว่าต้นเสาไฟฟ้าครับมีเสาไฟฟ้าอยู่กลางดอน เสาไฟฟ้าอยู่กลางดอนนะฮะ เชื่อมไปดอนนั้นเพราะว่าส่งกระแสไฟฟ้า เข้ามาที่เกาะโขงโมแอนเข้ามาที่4,000 ดอนนะเป็นกระแสไฟฟ้า น้ำไหลแห้งจุดนี้น้ำไหลแห้ง ตัวนี้หมุนเลยเนี่ยหมุนเลยตัวนี้หมุนเลย น้ำหมุนนี่คือน้ำดูดฮะ น้ำหมุน คือน้ำดูด เป็นไง ฮะ
แต่ว่าน้ำมันก็หลายอะตัวเดียว
ทำลายเนาะ
มันเป็นฝุ่นแท้เป็นวงเลย
น้ำดูดด้วยนะ น้ำหมุนคือน้ำดูด นะน้ำหมุนคือน้ำดูด น้ำมันดูดลงไต อู้ละเราจะไปเข้าฝั่งทั้งพุ่นละ แล้วก็มีเรือรับส่งผู้โดยสารนักท่องเที่ยวแล่นเข้าแล่นออกแล่นเข้าแล่นออก
บ๊ายบาย
คุณน่ะ นักท่องเที่ยวส่วนมากเขาจะไปแล้วก็กลับ
บ๊ายบายพี่เต๋อ
ไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับเฮานี้น่าจะได้นอน พักผ่อนคืนนึง
นักท่องเที่ยวหลายเนาะ
ซ้ายแหกซ้าย
ขึ้นได้บ่ มันเป็นมันระดับมันต่างกันอ่ะ
จ่ายเงินก่อน
โอเค <laughs> จ่ายเงินก่อนมีแต่ไปบ่ได้ได้
เงินก่อนไปยังไม่ได้นะ
มีแต่ไปบ่ได้ได้ <laughs> ไอ้เพิ่นกำลังจะลงมาเลยเนาะ สิลงได้หรือบ่ทุกคน เมื่อกี้นี้ค่ะเฮือเนาะเฮ้ยไปทางนี้สิ
เพิ่งผมว่า
ไปทางพี่ ไปทางพี่
ฟังแล้วมันก็ได้ให้กัน
<laughs> ลงละลงละโอ้ <laughs> โอ้ ลงทางนี้ โอ้ ว้าวสู้ๆอ่ะมาฮอดละ ไป อึ๊บ
เลย
มาถึงแล้ว
อันนี้ ดอนเดด
ดอนเดทเนาะนี่เนาะเดทแม่นแล้ว
ดอนเดด
ดอนเดทเฮามาฮอตดอนเดทละ โอ้ซีเมนต์อย่างดีเนาะ
ซีเมนต์อย่างดีเลย
โอ้อันนี้เฮือหลังนี้กำลังสร้างเลย
แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย
ร้านอาหารนักท่องเที่ยวเต็มเลยเนาะ มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย
ไป เข้ามาแล้ว ก็พัฒนาขึ้นนะปาดพัฒนาขึ้นแต่กี้บริลาดซีเมนต์นะ
แต่กี้เป็นจังไดบ่มีหยังเลยบ่
อันนี้เป็นดิน
ร้านเลยเนาะ โอ้ถือว่าจะเลิศแล้วค่ะสีสันมากเลย
ซื่อๆนี่ เป็นดินซื่อๆนี่ มีรถจักรให้เสามีมอเตอร์ไซค์ให้เสาฮะ แต่เฮาเอามอเตอร์ไซค์มาเอง เราเอามอเตอร์ไซค์มาเอง
ข้างนอกครบสุดเลย โอ้เป็นแบบนี้เนาะโดดเด่นเนาะโอ้พักกันสุดเขา
สี่พันดอนนี่แหละมีพิซซ่าขาย พัฒนา หลายเติบเลยอ่ะ มันน่าจะไปภาคดอนคอน
โอ้ดอกพรบอก
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ใกล้กันเนาะ
ใกล้ๆกันแหละ
บรรยากาศ
อันนี้ก็สร้างใหม่เฮือนกาแฟดอนเดช
ร้านกาแฟดอนเดย์
เฮือนกาแฟดอนเดชจะว่าอีหยังเนี่ยอันนี้นะ
อันนี้เฮาเดาเด้อทางรถไฟ
ทางรถไฟ
แม่นบอก
ท่าเรือ
เอาติ
ท่าเรือ
เออสมัยตะกี้แม่นบอก
ท่าเรือท่าเรือตะกี้
ที่เจ้าสร้างมันเสร็จแล้วนะ
เขาเอาเรือข้าม
โอ้น้ำคือสีสูงเนาะมันก็สร้างสูง
เขาจะเอาเรือขึ้นมาต่อรถไฟ
ต่อรถไฟ
ขึ้นมาต่อรถไฟแล้วก็แล่นอันนี้ก็บ้านพักเลย บ้านพัก
บ้านพักงามงามสี บ้านคนลง ยิ้มยิ้มหน่อยหนึ่งยิ้มยิ้มหน่อย
โอ้ยสุดยอดคุณนะ
งามเนาะ
นี่อยู่ในเกาะอ่ะนี่
เบิ่งไหม เบิ่งไม่ทางกันยังงามแล้ว
นี่อยู่ในเกาะนะครับเนี่ย
เออเนาะ
ทางกับดีขึ้นก็เก้า
เก่าเนาะ
ตะกี้ไอ้มาทางเป็นขี้แดงกระโดดหน้ากระโดดหลังคลาสสิก
แดง ฟ้าเนาะ
โอ้
เออ
สุดยอดเลย
จะเลิศหลาย
อันนี้อยู่ในเกาะนะฮะนี่เกาะดอนเดชนะฮะอันนี้ดอนเดช ดอนเดชนี่กะ ชาวบ้านเขาก็เอ็ดให้เอ็ดหน้าที่ละปาด
อ๋อบอก
เอ็ดให้เอ็ดหน้านี่ต้นเขานี่ ต้นเขาทั้งเบิด เขียวขจีเลย มาช่วงหน้าแล้งกะแห้งแก๊กแดกแถวนี้
เนาะ
เขียวขจี
ดีแหละมาเที่ยวยามนี้นะได้เห็นสีเขียว ไปซับไปซับเลย
เอาต่อไปเราจะข้าม สะพาน
โอ้นี่สภาพอยู่นี่
มีสะพาน แต่ก้อนสะพานตรงนี้เป็นทางรถไฟ
บอก
เขาก็เอาเหล็กรถไฟออก
ไป อ๋อเอาเล็กรถไฟออก
เหล็กรถไฟออกแล้วก็เหลือแต่ทางแบบนี้
บอก
อันนี้คืออย่างนี้อันนี้ ท้ากำปั่นท้ากำปั่นเก้าดอนเดชอ๋อไปท้ากำปั่นเดี๋ยวค่อยไปเบิ้ง
ไปทางระเบิด
เดี๋ยวค่อยไปเบิ้งนี่ตะกี้จุดตรงนี้คือทางรถไฟ
อ๋อบอก
เป็นสะพานรถไฟเอารถไฟข้ามจากท่าเรือเมื่อกี้แหละที่ไอซีให้เบิ้งอยู่ดอนเดชนะ เขาเอาเรือขึ้นฮันเสร็จแล้วก็เขาเอามาไว้รถไฟ เอารถไฟต่อ เพราะว่าการเดินทางด้วยรถไฟ มันเอ็ดบ่ได้การเดินทางด้วยเรือก็เอ็ดบ่ได้ มันติดดอนหลายดอนโพดเขาก็เลย เอ็ดเป็นทางรถไฟ แล้วก็เอาเรือขึ้นมา ข้ามไปดอนนั้นดอนนี้ เรือกำปั่นตะกี้มันข้ามบ่ได้เด้มันติดแก่งมันติดเกาะ หลาย ติดแก่งติดเกาะหลายนะฮะ น้ำก็ยังแรงเลย บ่ได้มีขอบมันไหม บ่ได้มีขอบ ก็ขึ้นแจงอยู่ไฟแจงอยู่อ๋อตอนนี้เฮาฮอดแล้วดอนคอนน้องปาด
นี่ดอนคอนป้า
นี่เด้ดอนคอนไอซ์แลนด์
ไก่ ป้าคักแท้
ดอนคอนไอซ์แลนด์
ทางเรื่องในกันที่ลงน้อง
ไอซ์แลนด์ ดอนคอนไอซ์แลนด์ส่วนมากฝรั่งมังคาสิมากมาเที่ยว
นี่กี่นาทีค่ะ
<laughs> พักมาเที่ยวพุ่นน่ะฝรั่ง้
โอ
รูปหล่อแต่ขี่จักรยานพุ่นน่ะข้างใต้ เอาเดี๋ยวใดเฮา พักผ่อนก่อน
มาฮอดแล้ว ดอน
น่าจะไปพัก
คอน
บ่อนเก่ามั้งอยู่เบิ่งก่อน
มันตรงทาง
โอเค ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
นี่เลยนะไม่เคยมาก็ได้มา
เฮ้
ได้มาเห็น แบบนี้ก็คักแล้วแบบนี้โอ้มีอุโมงค์แบบนี้อีกดิ ป้าซอสเดี๋ยวเลย
รถไฟเก่าไง แวะเบิ่งก่อนนะฮะนั่งพักก่อน หาห้องพักยังบ่เห็นกันอยู่อันนี้เป็นทางเข้าวัด งามมากเลยอ่ะเพราะว่าซ้ายกับ ต้นกาขวากับต้นกาเขากำลังดำหน้ากันอยู่นะพู
เนาะ
กำลังดำหน้ากันอยู่ บรรยากาศในเกาะนั่นน่ะอันนี้เขาข้ามมาดอนคอนแล้วเป็นเกาะดอนคอน
อื
ดอนเป็นดอนน่ะดอนก็คือเกาะแหละ
ม
ดอนคอนมีเสาไฟฟ้ามีเสาโทรศัพท์ครบเบิดแล้วก็มีวัดอยู่ข้างหน้านี่ วัดน้อยๆอยู่กลางหมู่บ้าน ขี่ไปวนรถเบิ่งปะ คักแท้คุณน่ะ คลาสสิกมากเลยอ่ะ มีถนนซีเมนต์น้อยๆพาเข้าไปพาเฮาเข้าไปที่วัด ทางก็สะดวกสบาย อันนี้ก็เป็นวัดในดอนนะฮะในดอนคอน ต้นมะพร้าวสูงมาก เราจะขี่เข้าไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับว่าเป็นยังไงวัดอยู่นี่ วัดอยู่นี่ดอนคอนเป็นยังไง
อ๋อ
อันนี้เสาระฆัง เสาคล้อง เป็น กุฏิเป็นสีแดงหมดเลยอันนี้เจ้าแม่ธรณีมวยผม มีพระพุทธเจ้านาคปก พระพุทธเจ้านาคปกเสร็จอันนี้น่าจะเป็นหอฉัน หอฉัน ทั้งคนทั้งหมาเต็มอยู่ แล้วก็ <laughs> จอดจอดจอดจึก อ๋อมันมีทางไปตลอดเลยตัวนี้ เราก็จะมาเจอเฮือน น้อยๆอยู่ข้างหลัง เฮือนผู้ใดนี่
ที่มันเก่าแล้ว
ฮะ เฮือนยังนี่
อันนี้เป็นถนนที่ซื้อครับของถนน
ถนนปัสยานี่บ่ไซมนตรี
สายมนตรี มุน ไหนมุนตรี
อ๋อนั่นก็จะเป็นเฮือนคนเนาะ โอเค ตามนี้
เขาก็จะได้ผมจะขาด
เอ้ยงามแท้สบายดีแม้สบายดีเจ้าของรีสอร์ทเพื่อนพักปลาข่าปลาข่านี่ก็คือปลาโลมา
ไปเก็บ เจ้าสบายดี จะ แมน
แม้เปิดมาหลายมาดนแล้วเนาะ
จะ
ตอนนี้ก็อยู่กันสองเท่า อยู่สองเท่าโอ้ยมีกิจการมีฝั่งนี้นำแล้วก็มีฝั่งพุ้นนำฝั่งพุ้นนี่สิโบแมนแอร์โบแมนแอร์ราคาเท่าไหร่แม้ตอนนี้
เจ้า จะ 350,000
โอ้ถ้าโบแมนแอร์350,000เพราะว่าอย่างเพราะว่าขาย location เนาะขายพื้นที่ขายมันติดของ
เออบ่อันนั้นนะ
ตีเป็นน้ำของ
คั นซื้อ Booking ต่างนะ ซื้อ Booking มันสิ9
อ๋อ
ดอลลาร์
โอ
อยู่ใน15ได้นี่
้ โอ้อยู่นี่15 ดอลลาร์
แมน คัน
กะอยู่นี่15ดอลลาร์เนาะ
เจ้าเจ้า
อยู่พุ่น9ดอลลาร์เพราะว่า
เจ้า คันสองคนก็10อีกนะ
10แม่นบ่โอเค
เจ้าคนเดียว
โอเค
คนเดียวก็
เอาก็ต้องมาพักนะฮะต้องมาพักเฮือนพักแห่งนี้อ้าวอยู่พุ่นบ่เดี๋ยวนี้สบายดีสบายดี
บ่ น้ำพาเป็นกันเองเนาะ
มื้อนี้พาน้องสาวมาน้องสาวมานำ
เออสาวสวยดี คือคนเชียงใหม่เชียงรายพุ่นเนาะ
<laughs> เอา
บ่
<laughs> โดย
แม่นบ่
บ่
บ่
เอาห้องพักห้องนี้นะครับห้องพักห้องนี้เอาเปิดไฟ ใส่หลักบ่แม่นเปิดไฟนะฮะกะ ปึ๊บปึ๊บโอเคนี่ห้องน้ำห้องท้ากะโอเค มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีแอร์พัดลม15ดอลลาร์นะครับ15ดอลลาร์เอา โอเคครับ พักผ่อนเดี๋ยวออกไป เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งในช่วงฤดูฝนนะครับน้ำปริมาณน้ำแบบจัดเต็มมากๆเลยเดี๋ยวพาน้องปราดนะครับออกไป ชมบรรยากาศนะฮะ เอาเป็นยังไง บ้านพักปาขาปาค่าก็คือปาโลมาโลมาอีลาวดี นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพักผ่อนเสร็จแล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อนะไป